Bounce.
Over Top Up เพจรับเติมเกม FIFA Mobile ราคาถูกปลอดภัย หายห่วง และยังมีเกมอื่นๆอีกเช่น อาร์ โอ เอ็กซ์ พับ จี Call of Duty และเกมอื่นๆอีกเพียบ บอกว่ามาจากช่อง MRT ได้ส่วนลดไปอีก อย่าลืมล่ะ Over Top Up เติมไวทันใจวัยรุ่นโมบายแน่นอน
เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ กดเข้าไปแล้วจะเจอโลโก้แบบนี้หน้าเพจเลยนะ
สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพาไปดูวิธีการเล่นแผน สี่สองสี่ นะครับ ว่าเขาเล่นกันยังไง สุลต่านเขาเล่นกันยังไง เดี๋ยวผมพาไปดู แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวไปดูนักเตะก่อนดีกว่าว่าแผน สี่สองสี่ เนี่ยใช้นักเตะประมาณไหนนะครับ นักเตะที่ใช้เล่นแผน สี่สองสี่ นะครับ ผู้รักษาประตูเนี่ยเอาใครก็ได้อะเออแล้วแต่เราชอบเลย คิดว่าใครเหนียวก็เอาคนนั้น ส่วนกองหลังนะครับเซนเตอร์แบ็กนะครับหนึ่งตัวเอาเป็นตัวเข้า อีกตัวหนึ่งเป็นตัวรองนะครับ แล้วก็ปีกซ้ายขวานะครับ เอาตัวไหนก็ได้หนึ่งตัวเป็นตัวบุก แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นตัวรับไว้นะครับ เพราะว่าถ้าเอาสองตัวรุกเลยเนี่ย อาจจะหลุดได้นะครับ เพราะว่าแผนนี้เนี่ยมันก็รั่วอยู่แล้วนะ แล้วก็คู่กองกลางนะครับ คู่กองกลาง ซี เอ็ม เนี่ย ผมคิดว่าเอาตัวที่โหดๆเลยนะ เอาตัวที่โหดที่สุดที่เราพอจะซื้อได้อะอืม เอาตัวที่แบบเน้นรับหนึ่งตัว แล้วก็เน้นรับรุกหนึ่งตัว แต่ว่าต้องยิงดีทุกตัวเลยนะ คีนเนี่ยยิงดีมากๆเลย ยิงเต็มข้อยิงปันเนี่ยโคตรดี แต่ว่าผมแนะนำว่าเอาตัวอื่นดีกว่านะ ที่ไม่ใช่คีน เพราะว่าคีนเนี่ยผมก็อยากเปลี่ยนแล้วเหมือนกัน แล้วก็ส่วนปีกนะครับ เอาตัวที่จี๊ดจ๊าดหน่อย skill ดี เลี้ยงบอลดีครองบอลดีนะครับ แล้วก็ส่วนคู่กองหน้าครับ เอาตัวหนึ่งโมง แล้วก็เอาอีกตัวนะครับ ไว้เลี้ยงจี้ เอาไว้ใช้ skill ใช้ความเร็วนะครับ แต่ว่านักเตะนะครับทุกๆคนนะครับ ต้องออกบอลดีทุกๆคนเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นักเตะประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูในสนามว่าวิธีการเล่นเนี่ยเขาเล่นกันยังไง มา เดี๋ยวเรามาดูในสนามกันบ้างนะครับ ว่าวิธีการเล่นแผนนี้เล่นยังไง ก่อนอื่นเลยถ้าเขาเคลียร์ก่อนนะ พยายามเอากองหน้าสองตัวเนี่ยเข้าบอลแต่ถ้าเขาบุกมาทางข้าง เราก็ต้องให้ปีก แล้วก็กองหลังของเราเข้าบอลนะครับ กองหลังแบ็กซ้ายแบ็กขวานั่นแหละ เออ พยายามดักบอลเอาไว้นะ อย่าให้เขายิงง่ายๆนะ พยายามดักเอาไว้ก่อน พยายามอย่าเข้าพรวดด้วยนะ เออ แล้วก็พอเรามีบอลเนี่ย เราก็ค่อยๆขึ้นไป อย่าไปรีบ อย่าไปรีบบุกนะ ใจเย็นๆ ค่อยๆ ประคองขึ้นไป แล้วก็ค่อยๆจ่ายบอล ตรงไหนมีช่องเราก็จ่าย ถ้าไม่มีช่อง แล้วก็กลับหลังมา แล้วก็ไปเปลี่ยนเลน หรือว่าเปลี่ยนฝั่ง หรือว่าจ่ายไปที่วันว่างๆอ่ะ เออ ตัวไหนก็ได้ ถ้ามีโอกาสทำประตู เราก็ทำ มีโอกาสจะเปิดจะโมง จะยิง ก็ยิงไปเลย แต่ว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดเลย พอเวลาเราขึ้นเกมไปใช่ไหม ขึงเขาไปปุ๊บ เราต้องจบให้ได้ ถ้าเราจบไม่ได้เนี่ย อาจจะโดนตัดบอลได้นะ พยายามเลย เออ พยายามอย่าให้เขาแบบตัดบอลได้นะ เอาชัวร์เล่นเอาชัวร์ไว้ก่อน แผนนี้จะเล่นแบบชัวร์มากๆเลยนะ เล่นเล่นไปเรื่อยๆ ถ้าตัดบอลได้ก็ตัด ถ้าเสียบได้ก็เสียบ ถ้าดึงได้ tackle ได้ จัดเลย เพราะว่าอย่ารอช้า จังหวะนี้ผมตัดบอลได้แต่ว่าเสียดายผมแบบไม่รู้คิดอะไรอยู่ อยู่ดีๆไปส่งให้มาเน่แบบงงๆอ่ะ เออ งงมากตอนนั้น เอ้า อะไรไปส่งให้มาเน่ทำไมเนี่ย ถ้าเขาได้บอลเนี่ย แต่ว่าจังหวะนี้ใช่ไหมเพื่อนๆจะสังเกตว่าเรายังไม่ได้เสียตำแหน่งเขาเลยแบบ บุกขึ้นมาแบบเรื่อยๆเขาจะบุกสวนทีเดียวมันก็ลำบากเหมือนกันแผนนี้เนี่ย ถึงแผนนี้จะดูกลางแบบโล่งๆนะมันมันก็ไม่ได้บุกง่ายๆเหมือนกันนะถ้าแบบเรายืนโซนดีอ่ะ เราไม่ได้แบบเสียตำแหน่งแต่ถ้าเราแบบ โดนตัดบอลแล้วก็โดนตัดบอลหน้าประตูเขาเนี่ยอันนั้นอาจจะอันตรายได้นะเช่นจากหวะนี้ใช่ไหม ผมตัดบอลได้แล้วก็ผมเนี่ยปั่นได้นะลูกนี้แต่ว่าผมไม่ปั่นอ่ะเออกูไม่ปั่นอ่ะ แล้วก็คีนเข้ามาเก็บได้โอ้โหคีนเนี่ยผมบอกเลยว่าคมมากๆแถวสองนะคีนเก็บเรียบเลยอ่ะ เออซาวิกยืนคู่กับคีนใช่ไหม คีนเนี่ยยิงมากกว่าซาวิกเออผมงงเลยผมคิดว่าอุ้ยซาวิกแม่งแบบน่าจะยิงมากกว่าใช่ไหมเพราะว่าซาวิกมันรับลุกเลยแต่คีนแม่งรับอย่างเดียวแต่ว่าคีนแม่งยิงเอายิงเอาเกือบทุกนัดอ่ะอืม นะถ้าลุงถ้าดักไม่ได้ก็โดนอ่ะพยายามดักบอลดีๆขึ้นไป พอเราขึ้นเกมเราก็ขึ้นเรื่อยๆนะพยายามขึ้นเรื่อยๆถ้าไม่มีช่องไหนก็ อย่าไป แล้วก็ตรงไหนที่มันแบบแน่นๆเราก็อย่าไปอ่ะ แล้วก็โฟเดนเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่ตัวจริงทีมของผมเลยนะโฟเดนเนี่ยแต่ผมแบบ จะซื้อจะซื้อตัวใหม่แหละเลยเอามานี่ไปยืนฝั่งนู้นก่อนแล้วก็เอาโฟเดนมามามาลงตัวจริงก่อนที่จริงโฟเดนเป็นตัวสำรองนะผมเอาไว้แก้เกมนะโฟเดนเอาไว้แบบเล่นลูกเปิดอะไรแบบนี้เพื่อนๆก็เห็นใช่ไหมลูกแรกอ่ะเออโฟเดนก็เปิดเข้าในอะไรแบบนี้แหละ หาตัวแก้เกมไว้ด้วยเช่นแล้วก็กองกลางด้วยนะกองกลางเนี่ยต้องหาตัวสำรองเอาไว้ด้วยกองกลางต้องเก่งนะตัวสำรองก็ต้องเก่งเหมือนกันก็ต้องเก่งในระดับหนึ่งแหละถึงจะไม่เก่งกว่าตัวจริงก็เหอะ เนี่ยลูกนี้เขาแบบโอ้โห ผมเสียบอลไงแล้วชิบหายเลยพอเสียบอลห้ามไม่เสียเด็ดขาดเนี่ย พอเขาเนี่ย ลูกนี้เอาอีกแล้วเสียบอลอีกแล้วพอเสียบอลอีกก็เรียบร้อยอ่ะดูผมยืนยืนไม่เป็นโซนแล้วมันก็เรียบร้อยอ่ะมันหลุดไปหมดเลยเนี่ยถ้าเราแบบรีบบุกหรือว่าจ่ายบอลพลาดแม้แต่นิดเดียวแล้วกองหลังแล้วก็กองกลางของเราเนี่ยยืนยืนไม่ตรงตำแหน่งเนี่ยหรือว่าเสียตำแหน่งไปเนี่ยโดนแน่นอนไม่ต้องห่วงถ้าเจอคนเก่งๆอ่ะโดนแน่นอน พอเสียประตูเนี่ยเพื่อนๆก็ไม่ต้องตกใจอ่ะก็เล่นเรื่อยๆเหมือนเดิมไปเรื่อยๆแต่ถ้าแบบ ถ้าแบบช่วงท้ายๆเกมเนี่ยเราก็ต้องแบบไอ้นั้นหน่อยนะต้องรีบๆหน่อยพยายามอ่ะ แม้ผมพยายามตัดบอลไปเรื่อยๆ ทำยังไงก็ได้ให้บอลอยู่ที่เรา น่ะผมตัดได้แล้วแล้วผมไปส่งอะไรก็ไม่รู้ ผมงงมากเลยวันนี้คือแบบเล่นงงมากอ่ะ โอ้โห กลางโล่งเห็นไหมลูกนี้ เกือบโดนเหมือนกันโดนหรือเปล่าวะลูกนี้จำไม่ได้เอ้ยไม่โดนยังดีที่สกัดได้ พยายามเลยพยายามทำเกมขึ้นไปเรื่อยๆ ถ้าทำเกมไม่ได้ก็เตรียมตัว ดักดักไว้เออ ดูผมไหมผมขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยจ่ายไป เห็นช่องแล้วผมไปแล้วลูกนี้ ทำไปขึ้นไปเรื่อยๆปั๊บล็อกกลับมาปึ๊บปึ๊บใช้ skill ที่จริงปั่นได้แต่ผมไม่ปั่นส่งให้ซาวิก เป็นไงคู่กองกลางของผม คนละลูก โคตรโหด เห็นไหมเล่นไปเรื่อยๆเลยเวลาเราจ่ายบอล เวลาเราจ่ายบอลไปมาใช่ไหมจ่ายบอลไปซ้ายจ่ายบอลไปขวาเห็นช่องจ่ายเนี่ย นักเตะของเราเนี่ยมันจะค่อยๆขึ้นขึ้นขึ้นไปแดนเขาหมดแล้วก็เหลือกองหลังสองตัวอยู่กลางสนามใช่ไหม อันนั้นน่ะเขาเรียกขึงคู่ต่อสู้ขึงไว้เลย คือเวลาเราโดนตัดบอลเนี่ยบางทีบางทีเขาก็สวนกลับได้แต่ว่าบางทีเนี่ยเขาอาจจะสวนกลับไม่ขึ้นเลยนะเพราะว่า นักเตะของเขาทุกคนเนี่ยอยู่ในแดนเขาหมดเลย มันก็ทำให้เราแบบเล่นง่ายเหมือนกันนะวิธีการขึงแต่ว่าดูลูกนี้ เขามาอย่างโหด โดนเลยโดนเลยลูกนี้เนี่ยประมาณนี้เลยนะแผน สี่สองสี่ พยายามขึงเขาห้ามเสียบอลแล้วก็ยิงให้ได้ จบให้ได้แค่นี้เองสามข้อจำไว้ให้ดีใครที่อยากเล่นแผน สี่สองสี่ แต่ว่ากลัวว่ามันจะรั่วนะครับผมบอกเลยว่าถ้าเราขึ้นเกมไปเรื่อยๆไม่รีบบุกเนี่ยเขาก็จะสวนกลับเรายากมากๆเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเอาวิธีนี้ไปใช้นะครับผมบอกเลยว่ามันจะดีขึ้นแน่นอนครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
ค่ะ แล้วก็ก่อนที่เราจะจากลากันไป ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย